ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ นานาพันธุ์ไม้ by นิตยาวันนี้ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นในกลุ่มของว่านนะคะก่อนที่จะนำแพ็คลงกล่องให้ลูกค้า ก็มาแบ่งปันในเรื่องของความรู้กันก่อนนะคะ ก็จะมี2กลุ่มด้วยกันวันนี้ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นในทางของว่านยานะคะ มีสรรพคุณ มีประโยชน์ในด้านยานะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ หัวแบบนี้บางท่าน อาจจะเคยรู้จักนะคะ แต่บางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ ตัวนี้ เรียกว่าบ้านเราก็เรียกว่าหนอนตายหยากนะคะ อันนี้คือหนอนตายหยากดูลักษณะใบ เนี่ยก็เป็นสมุนไพรที่ดีของไทยนะคะ หัวก็จะคล้ายกับหัวกระชายเนี่ยหัวของเขา เวลาขุดมาก็จะคล้ายกับหัวกระชาย แต่สรรพคุณดีมากๆนะคะสำหรับตัวหนอนตายหยากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้ไอขับเสมหะ ขับลมถ่ายพยาธิได้ดีด้วยวัณโรคปอดอักเสบนะคะ หลอดลมอักเสบตัวนี้ใช้ได้ดีเลย เกี่ยวกับโรคผิวหนังก็กำจัดพวกหิดพวกเหา นะคะ มีประโยชน์เยอะจริงๆตัวนี้ในทางของภูมิปัญญาชาวบ้านก็จะใช้ตัวหนอนตายหยากตัวนี้ นำไปทุบนะคะ ใส่ในไหปลาร้า ก็ จะช่วยในเรื่องของแมลงวันนะคะ แมลงวันจะไม่เข้าใกล้ตัวนี้ แมลงวันและแมลงศัตรูพืช ก็ป้องกันศัตรูพืชได้ดี โดยการที่ นำตัวนี้ไปทุบใส่ ตัวนี้คุณลูกค้าที่สุพรรณบุรีนะคะ ก็ทำในเรื่องของปลาร้าอยู่ ก็สั่งไปเพื่อที่จะนำไปใช้ทุบใส่ไหปลาร้าก็แมลงวันไม่เข้ามากวนนะคะกำจัดหนอนกำจัดแมลงได้ดี ตัวนี้ ก็เป็นสมุนไพรที่ดีของไทยนะคะ มีประโยชน์เยอะสำหรับหนอนตายหยากนะคะ ในเรื่องของโรคปอดก็ช่วยได้ดี ก็เป็นชนิดแรกที่จะนำส่งแพ็คลูกค้าที่สุพรรณบุรีนะคะวันนี้ ส่วนถัดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นว่านในทาง เมตตานะคะ เมตตามหานิยม เมตตาค้าขายนะคะ ก็ รีสอร์ทชบาแก้วที่พัทลุงนะคะ ก็เตรียมส่งคุณลูกค้านะคะ เรียกว่าว่านมหาเสน่ห์นะคะ อันนี้ก็เกี่ยวกับ มหาเสน่ห์เมตตา เป็นหนึ่งในว่าน108ที่จะใช้ในการ ปลุกเสกนะคะทำวัตถุมงคลก็คือตัวนี้ ดูลักษณะดอกของเขานะคะเนี่ยดอกเขาจะออกที่ โคนต้น โคนกิ่งโคนต้นดอกจะออกสีทองอยู่ตรงกลางนะคะก็บางท่านก็จะเรียกว่า ว่านดอกทองนะคะอันนี้ใช้ ผู้ที่ทำกิจการต่างๆนะคะห้างร้านให้ตั้งเอาไว้ที่หน้าร้าน นะคะจะเรียกลูกค้าในความเชื่อนะคะก็จะเสริมเสน่ห์เมตตาเมตตาค้าขายเมตตามหานิยมนะคะเกี่ยวกับรักๆหลงๆก็ต้องตัวนี้เลยนะคะตัวนี้ก็เป็น รีสอร์ทที่สั่งมานะคะก็เตรียมที่จะ แพ็คส่งคุณลูกค้านะคะขยายพันธุ์ด้วยการแยกกอแยกหน่อนะคะเง่าของเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เง่าก็จะคล้ายกับเง่าหญ้าคานะคะ แทงไปขึ้นตรงไหนต้นเขาก็จะขึ้นนะคะตัวนี้ ก็คือขยายพันธุ์โดยการแยกเง่าแยกกอชอบดินร่วนนะคะ ใบก็จะ เหมือนใบข่าใบขิงแต่เล็กกว่านะคะถ้าเดินสะบัดใบเนี่ยพอเราสะบัดใบเนี่ยเขาจะมีกลิ่น นะคะกลิ่นเหมือนกับเครื่องเทศไทยเรานี่แหละนะคะแต่ว่าฤทธิคุณแรงมาก ในทางเมตตานะคะ เอาละค่ะวันนี้ก่อนจะแพ็คก็มาให้ความรู้ กับเพื่อนๆก่อนนะคะในด้านของสมุนไพรไทยว่านไทยบางท่านก็ชื่นชอบนะคะสะสม สำหรับไลฟ์นี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนานาพันไม้บายนิตยานะคะ ดอกของว่านก็เป็นแบบนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่ในบ่ายนี้นะคะเป็นการขยายพันธุ์ยูโฟเบียนะคะไลฟ์บ่ายนี้ก็จะเป็นยูโฟเบียนะคะไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ